สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจารย์โมเดลนะคะ มีลูกศิษย์โทรเข้ามาถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะไอ้คำว่ามูเตลูมันคืออะไรเหรอคะ เห็นเขาพูดกันจังเลย อาจารย์จะบอกแบบนี้นะ มันมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งของรู้สึกจะเป็นของอินโดนีเซียหรือเปล่าอาจารย์ไม่แน่ใจ ในเรื่องนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาต้องการให้ผู้ชายคนหนึ่งรักเขามากๆ เขาก็เลยไปทำทุกวิถีทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นของเล่นคุณไสยทำของใส่ผู้ชายคนนี้คืออะไรก็ตามที่จะทำให้ผู้ชายคนนี้มารักเขาอะเขาก็เหมือนไปเล่นของทุกชนิดเลยให้ผู้ชายมาหลงเขา ดังนั้นมูเตลูแปลว่าการเล่นของ ดังนั้นพอคนไทยเรานำคำว่ามูเตลูมาใช้ในประเทศของเรามันเลยกลายเป็นว่าอะไรก็ได้ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ฉันจะไปขอทุกที่ไม่ว่าจะไปขอกับพญานาค ฉันจะไปขอกับเทพ ฉันจะไปขอกับพระ ฉันจะไปทำพิธีแบบนี้ ฉันจะไปไหว้พระราหู ฉันจะไปสักลายมือ ฉันจะไปทำนู่นทำนี่ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกมูเตลู ทีนี้รู้กันแล้วนะคะว่ามูเตลูแปลว่าคุณกำลังเล่นของนะ ทีนี้สำคัญคุณต้องเล่นของที่ดีด้วยนะคะ อย่าเล่นของไม่ดีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวของนั้นเข้าตัวนะคะ ถ้าจากนี้ไปได้ยินใครพูดว่ามูเตลูแล้วก็แปลว่าเขาชวนเราไปขอค่ะ ไปขอกับสิ่งบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เราประสบความสำเร็จ ไปขอไปทำเพื่อให้เราได้ในสิ่งที่เราปรารถนา และมันเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้สู้คนเดียวไง ดังนั้นณประเทศไทยเป็นแหล่งมูเตลูของจริงเลยแล้วค่ะ